ลิเวอร์พูลชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเมื่อวานนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ที่แอนฟิลด์ท่ามกลางแฟนบอลเต็มความจุสนามเฉือนเอาชนะชิลส์บิวรี่เข้ารอบ FA คัพไปดวลกับเชลซีมีหรือที่ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าจะไม่เอามาบอกและวันนี้นะครับก็ขอเสนอ 5 เรื่องน่าสนใจที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ข้อแรกไม่มีถ่ายทอดสดสำหรับเกมเมื่อคืนนี้ FA ได้ออกมายืนยันว่าไม่ให้มีการถ่ายทอดสดทุกช่องทางในประเทศอังกฤษซึ่งประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบด้วยแฟนบอลหลายล้านคนอดดูไปตามๆกันแต่แฟนบอลทางฝั่งอาหรับอเมริกาและบางประเทศยังสามารถรับชมได้อยู่ซึ่งถือเป็นเรื่องน่าคิดเพราะนี่ไม่มีการแจ้งเหตุผลว่าทำไมไม่ถึงถ่ายทอดสดซึ่งหลายฝ่ายนะครับก็มองว่า FA น่าจะเกิดอาการงอนขึ้นมาหลังจากที่คล็อปออกมายืนยันชัดว่าไม่เห็นด้วยกับโปรแกรมการแข่งขันบอลถ้วยที่มีนัด replay โดยไม่จำเป็นและไม่สนไม่แคร์แมตช์ replay ส่งเด็กลงเล่นแถมยังให้โค้ชU23มาคุมเกมข้างสนามแทนซึ่งน่าจะเป็นเหตุผลที่ FA ตัดสินใจไม่ถ่ายทอดสดเกมนี้ 2. โค้ชU23และไร้นักเตะชุดใหญ่ในทีมเมื่อวานนี้เจอเกนคล็อปตัดสินใจให้นิวคริชลีย์โค้ชลิเวอร์พูลรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีคุมทีมแทนเนื่องจากช่วงนี้เป็นเบรกหนีหนาวของทีมชุดใหญ่ที่ได้พักผ่อนกับครอบครัวและกลายเป็นค่ำคืนอันยอดเยี่ยมของนิวคริชลีย์จนได้หลังพาหงแดงเข้ารอบได้สำเร็จซึ่ง 11 ตัวจริงนะครับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่โดยกลายเป็นทีมที่อายุเฉลี่ยน้อยสุดในการแข่งขันรวมทุกรายการระดับเมเจอร์นั่นคือ 19 ปีกับอีก 102 วันทำลายสถิติเดิมที่เคยทำเอาไว้พบกับเอสตันวิลล่าในเกมลีกครับเรียบร้อยซึ่งนัดนั้นนะครับอายุเฉลี่ยผู้เล่นอยู่ที่ 19 ปี 182 วัน 3. เกมนี้มี VAR ปัจจัยสำคัญของเกมนะครับนั่นคือคำตัดสินของ VAR ที่เข้ามาช่วยตัดสินเกมนี้ทำให้หงแดงไม่เสียผลประโยชน์จากจังหวะที่ชูสบิวรี่ออกนำแต่ล้ำหน้าไปก่อนซึ่งถ้าเราดูจาก VAR มันก็ล้ำจริงๆและในนัดแรกลิเวอร์พูลต้องเสียผลประโยชน์จากการที่สนามของชูบิวรี่ไม่มี VAR ทำให้หงแดงต้องเสียจุดโทษในเกมนั้นทั้งที่น่าจะเป็นการฟาวล์นอกกรอบซึ่งหลังจากชูบิวรี่ตีไข่แตกได้โมเมนตัมก็เปลี่ยนไปและจบลงด้วยการเสมอ2-2ในนัดแรกจนต้องมา replay ซึ่งก็ต้องบอกว่า VAR มีผลมากๆต่อเกมการแข่งขันฟุตบอลทั้งหมดเลยนะครับ สิ่งสุดท้ายที่นี่แอนฟิลด์ บรรยากาศของเหล่าแฟนบอลเต็มสนามความจุแอนฟิลด์และฟอร์มการเล่นของน้องๆกลายเป็นค่ำคืนฝันร้ายของชูสบิวรี่จริงๆถ้าว่ากันในส่วนของฟอร์มการเล่นหงแดงต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจจะโชว์ผลงานท่ามกลางแฟนบอลความจุเต็มสนามแม้ไม่มีนักเตะจากชุดใหญ่ลงเล่นแต่ตัวก็ขายหมดจนเกลี้ยงตามรายงานเคอร์ติสโจนกัปตันทีมเปโดรซิโรบิยาเนโกวินสเลียมอดัมลูอิสและฮาเวียร์เอเลียตโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในค่ำคืนที่ผ่านมานักเตะกล้าที่จะเล่นแบบไม่เกรงกลัวนักเตะอาชีพทั้งที่บางคนอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำรูปเกมก็กลายเป็นหงแดงที่ครองบอลได้เหนือกว่าบุกกระหน่ำใส่โซชูบิวรี่ได้เตะมุมเป็นว่าเล่นขาดเพียงอย่างเดียวเมื่อวานนั่นคือการจบสกอร์ที่เฉียบขาดในพื้นที่สุดท้ายไม่อย่างนั้นเราคงได้เห็นร่างโคลนของทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลดีๆนี่เองนะครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเด็กชุดนี้มันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วขาวๆยาวๆอะไรก็ได้มากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ